เอานี่เอาไปเอานี่เอา
จักเส้นเนี่ยเอาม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 า เอาจักหมื่นคูณหมื่นใจเกิน
นี่เอานี่เอานี่
ไปเจ๊ตู้ไปเหมา
ไป
ไปเลยบอกไปเลยไป
ลอตเตอรี่
ฮะ
ไปสั่นไปไปไป
อุ้ยผัวถอดท่วงให้แล้ว
เอา
สวัสดีก่อนเนาะ
สวัสดีเบิกทรัพย์ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับเบิร์ครับสวัสดีครับ
เอาได้หันหน้าไปทางเดียวกันเอา
ค่ะ เห็นบ่นี่เอาจัดมุม้ก่อน
เจาบังขากล้องแล้วเจ้า
เด้
เห็นบ่พี่น้อง
หลบเนี่ย
เอานี่
ชัดบ่บัดนี้
บังบ่นี่บังบ่นี่
เอาแม่หลบหน่อยแม่
เบิ่งดู
บังบ่นี่ ไม่ได้หันหน้าไปทางเดียวกันน่ะนะบ่แม่นหยังดอก
เอียงบ่ให้เบิกทรัพย์เอียงบ่
เอานี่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 บ่เห็นหยังแล้วบัดนี้
เอาได้แล้วครับมา
ค่ะพร้อมแล้วนะคะเนอกบัดนี้ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งบ้านแล้วก็ ผู้ติดตามเขามาแล้วมื้อนี้ แจ้งข่าวดีที่ว่านัดสิปล่อยก่อนสุดล่างเนาะ มื้อนี้คุณพ่อ ผู้ชายเจ้าผู้ชาย
ครับ
เพิ่นให้มาแล้ว แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็สิเว้าเลขเบิกทรัพย์ไปนำแล้วก็เว้าของคุณพ่อผู้ชายไปนำ เพิ่นบอกว่า อันเบิกทรัพย์ย่าอัน เอ้ยซื้อแล้วก็บ่อัดเสียงเด้อเพิ่นว่าแล้วก็ ต่อไปให้เป็นซ่องแล้วก็
รับผู้ชาย
รับผู้ชายเนาะค่ะ รับผู้ชาย เพิ่นว่าให้เอิ้นรับผู้ชายซะเพิ่นว่า
เพราะว่าจะมีสองคนแม่นบ่
แต่กี้เฮาว่า รับในแต่ว่าเพิ่นว่าให้เป็นรับผู้ชายเนาะ
อืม
ก่อนอื่นแจ้งให้ FC ทราบว่าเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอมาว่ารับผู้ชายสิแม่นไผนอนะ เพิ่นได้ว่าขอเป็นรับผู้ชาย
อืม
เพราะว่าตอนนี้ดังแห้งแล้วเพิ่นว่า อีหล่า ฟ้าวไปกวาดเอาเด้อแต่ว่ามื้อนี้สิเป็นโตกันของเพิ่นเด้อจ้าค่ะก่อนจะไปฟังของเพิ่น
เอาจังซี่ก่อนที่สิไปฟังของเพิ่นนี่มาฟังของเบิกทรัพย์ซะก่อน
ค่ะ อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมเลขเบิกทรัพย์เด้อถ้าถืกมาเสียใจเด้เพราะว่าอยู่เฮือนทำนาคเทวีน่ะจะมีโพนหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็มีอันข้างๆปูเนาะข้างปูศรีสุโธจะมีโพนแล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่
อืม
มองนี่สำคัญ ข้างในนั่นคืองูแล้วก็ไข่งูหลายหลาย ทุกหน้าหนาวเพิ่นสิออกจากงูมาลอกคราบทิ่มไว้สู่ปีเนาะค่ะแล้วก็เบิกทรัพย์ฝันเกี่ยวว่าข้างในมีแต่ทรัพย์สมบัติแต่ว่ามีงูเฝ้า ไข่งูนี่สีเขียวมรกตเบิกทรัพย์เลยตัดสินใจไปขอโชคนำเพิ่นได้3 งวดแล้วกับเจนุชนั่น
อืม
กาเบิกทรัพย์ไปเอาบ่พลาดจักเทีย คือทำพิธีเลี้ยงเพิ่นเนาะบางมื้อวันอาทิตย์แล้วก็ ขอเพิ่นต่อคือขอแบบใดเอามีดถาดลงจักหน่อยแล้วก็เอารูปแป้งเพิ่นก็จะขึ้นเลขให้ ปรากฏว่าเห็นชัดชัดเด้ออันนี้ส่วนโตเบิกทรัพย์เด้ออย่าพลาดเด้อจ้าซื้อไว้5 บาท10 บาทลอตเตอรี่อย่างละใบก็ยังพอได้ลุ้นเนาะจ้าเพื่อมันมาแต่คันผู้ใดบ่มักกับปัดทิมไปบ่เอาก็ได้ ขึ้นชัดชัดเลข8แล้วก็4แล้วก็0แต่ว่าเลข8เบิ่ง10เทื่อก็ยัง งวดนี้ เลขคิดว่าต้องมี8 8นี่ยืนพื้นแท้ๆสำหรับเบิกทรัพย์ว่า
อันนี้ส่วนโต
840ต้วนโตแมนค่ะ
อันนี้ส่วนโตแม่นบ่ค่ะ อืม
บาทนี้ขอเลขล่างได้บัดนี้ เลขล่างนั่นต่องวดเป็นเลขมาก5359บอกแต่โตงวดเลยเด้จ้าถ้ามันอันนี่คือ เสียใจนำ
อืม
เบิกทรัพย์ไปหยิบลอตเตอรี่มาเบิดแล้ว5359แล้วก็ มือมาซองนั่นเลขล่างนั่น สิออกกันเดี๋ยวเบิ่งกัน
เอาจังซี่ซะยกให้เพิ่นเบิ่งซะ
80 เออ 80
มันจังบ่ได้ไล่กันยากเออเนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อ
อืม
นี่80 มือเอาเลขนั่น80เลขล่างขึ้นซัดซัดว่า80มึงกึ่งมึงกึ่ง
เออ
อันนี้ของเบิกทรัพย์ใช่ไหม
ของเบิกทรัพย์นะคะ
โอ้
ส่วนโตอันเห็นอยู่อันลานพญานาคเนาะ
ครับผม
จ้า
อืมอันนี้คือของเบิกทรัพย์
เป็นหยังคือ เอามาให้เบิง
ค่ะ
เอามาให้เบิงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเบิกทรัพย์ถือ ก็สิมาให้เบิกทรัพย์เด้
ว่าคือบ่ให้
มื้อนั้นคือบ่มีตัวนี้คือบ่เห็นตัวนี้เลขออกจังมาเว้าจังซี่น
เออ
อื
ะ
เออ
ม
เพราะฉะนั้น ช่องที่มาถ่ายทำ ผู้ใดก็สร้างคันเห็นหน้าเบิกทรัพย์ให้กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไว้
อืม
ครับ
ถ้าเฮาบ่แชร์ไว้มันสิกลับไปเบิ่งอีกมันสิหายากพี่น้อง
อืม
อืม
มันสิหาบ่พอได้มีได้ร้อยอาจารย์ เป็นหยังคือเฮ็ดมั่วเฮ็ดหลายอาจารย์อันนี้ก็ต้องขออภัยเพราะว่าเป็นหยังคือเฮ็ดหลายๆอาจารย์คือต้องเปิดโอกาส ให้อาจารย์เลขหลายๆท่านที่จะอยากเป็นแนวทางให้เพิ่นได้มาเว้ามาออกสื่อเพื่อจะเป็นแนวทางให้ FC พิจารณาว่าไผสิแม่นหรือว่าไผสิหลุด
อืม
เพื่อว่าอยากหยิบลอตเตอรี่ บ่จักโตซื้อก็แล้วแต่ความชอบความ สิ้นชะตาคนเฮามันบ่คือกันได้
คืออันนี้เป็นของเบิกทรัพย์แล้วเนาะเอายกให้เพิ่นเบิ่งอีกรอบนึงแล้วสิได้เข้าไปอันสิได้เข้าไปอันของผู้ชาย
อ้าว จ้า คัน ผู้ใด ของผู้ใด
เออ
เออ
ถ้าถือชะตานำเบิกทรัพย์ตามเบิกทรัพย์จ้า
เออหรือว่าผู้ใดกำลังรอของอัน
ของผู้ชาย
ผู้ชายกัดรอผู้ชายหลังจากเบิกเออ
จ้า รับผู้ชาย ค่ะ
เบิกทรัพย์ยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็สิแม่นของผู้ชายต่อเนาะ เออเอาลงได้เอาลงเอาลงเอาลงให้
เห็นบ่ บาทนี้เนาะค่ะ
เออบัดนี้
FC รอคอยมาเยอะ
ค่ะแม่น
ขอมาหลายหลายแต่ละช่องก็ได้
อืม
คันเห็นนะกะถ้าช่องอื่นเห็นกะฟ้าวมาถามออเดอร์พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ได้แบบฉุกเฉินมันบ่ได้เตรียมกันไว้ก่อนว่าต้องได้เลขมื้อนั้นมื้อนี้นะ
อืม
อืม
เมื่อกี้ก็โทรมาฉุกเฉินนะเจเนาะ
แม่นโทรมาฉุกเฉิน
กำลังนั่งกินข้าวทิมว่าเขาแลนน้ำเหล็ก
กินข้าวก็บ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
<laughs> อันรับผู้ชายนะคะ ต่อไปจะได้เรียกว่ารับผู้ชายให้มาแล้ว แต่ว่าเป็นตัวรองก่อนเด้อเพราะว่าโตแท้ๆมือเลขออกบ่ายโมง ถ้า FC ย่านซื้อบ่ทันกะสิมีตัวกัน
อืม
ตัวกันก็ไม่ต้องซื้อเยอะ เพิ่นว่าบ่ต้องซื้อหลาย541 3ตัวบน541ตัวกันยังบ่คันมั่นใจ
อืม
แต่ว่าสุรอบเพิ่นก็ให้ตัวกันมาตลอด ดันออกตัวกันพุ่นเด้ล่ะสุเทีย บาดนี้ตัวรอง เลขล่างนี่ เพิ่นมั่นใจอยู่เด้เลขล่างนี่51ล่าง5115ผู้ใดมักสองตัวล่างก็ฟ้าวไปหยิบลอตเตอรี่ ถ้าผู้บ่มักก็บ่ต้องหยิบ
มันตรงกับของคุณแม่ผู้หญิงด้วยใช่ไหม 51เนี่ย
มันตรงกับไอ้เจ๊ใหญ่รับผู้หญิงค่ะ
โอ้
รับของผู้หญิงเขาให้มา51ดับผู้ชายเขาก็ให้15กับโตกลับกันละ1551คือ
อืม
FC ดีใจไว้โลด
ผู้ใดซื้อแล้วดีใจไว้เลย
ว่า บ่ได้เปลืองเงินดูนะคะ คือเลขมันตัวเดียวกัน
คือ
5115เขาฟันมาที่ล่าง ส่วนสิออกบ่ออก อันนี้เบิกทรัพย์กับบ่ทราบ เป็นการวิเคราะห์ตัวเลข สำหรับรับผู้ชายแล้วก็รับผู้หญิงแล้วก็เลขส่วนตัวเบิกทรัพย์ ไผสิถืกบ่ถืกกะแล้วแต่ดวง
เอา ขอถามหน่อยเบิกทรัพย์
ค่ะ
แล้วที่ว่างวดที่แล้วที่เขาให้มาที่แม่นๆน่ะ
เ
เขาให้ตอนไหนเขาให้วันไหน
ขาให้ที่ว่าชัวร์ๆเลยนะ
เออเออเออ
3ตัวตรงเลยนะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็โตร่องล่ะสุดเน้นๆว่ามั่นใจคักๆที่เพิ่นมั่นใจเพิ่นจะให้มือเลขออกคือจังงวดที่แล้วจ้ะ
ชุดเน้นเลย โอ
ตั้งกล้องแทบ้ไม่ทันเบิกทรัพย์ก็เลยลงผู้เดียวซ้ำมือนั้น
เอา FC พิมพ์รอไว้นะครับผม
แม่นแต่ว่า ซื้อได้ไหมเบิกทรัพย์นี่จนใจอีหลีแล้วแต่ดวงไผสิซื้อได้เพิ่นจะปล่อยออกมาบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงของวันที่1ตุลาคม 2568
อืม เอาให้ทันเอาให้ทัน
เป็นหยังคือปล่อยมาบ่ายโมง คือมันเป็นหลุด เพิ่นกะ1อันไม่ทัน2ไผสิไปลอกกะลอกว่าทันแล้วมันหน้าที่สุดท้าย
อืม
เลขจังไดก็บ่ดังแล้วก็บ่อั้นเพราะว่า มันหน้าที่สุดท้าย ผู้ใดก็ส่วนมากก็จะซื้อบ่ทันคือจังเบิกทรัพย์ก็บ่มั่นใจว่าเบิกทรัพย์สิซื้อได้บ่งวดนี้ ถ้าผู้ใดซื้อได้ก็ดีใจนำเด้อจ้า เป็นหยังคือเล่นโตแท้ว่าซั่น
อืม
มันบ่แม่นเลขเบิกทรัพย์คันเลขเบิกทรัพย์ปล่อยแต่หัวปีพุ่นพี่น้องบ่ได้แพงเลขเขาเจ้าก็รออีกตอนนึงเขาเจ้าก็ไปเอามาอีกตอนนึงเขาเจ้าก็ใจสิขาดแต่อยากซื้อ
แม่นอยู่
เบิกทรัพย์ก็ใจสิขาดอยากบอก ในเมื่อของดี ต้องบ่ายโมงของแท้ต้องบ่ายโมงเท่านั้น
ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางนะ FC นะ
ว่าสั่น เนียน
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
โซ่กัน
เพราะว่าไม่มีใครรู้นะฮะ ในที่นี้ไม่มีใคร้รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะ
โอ ยเพิ่นหมุ
FC นะ
นอยู่กองสลากเฮากะเดาไปซื้อดอกพี่น้อง
ใช่ ครับ
จ้าเบิ่งดู
อันนี้เบิกทรัพย์ยกให้เบิ่งโชว์ให้เบิ่งอันนี้
เขาโทรมาบ้างหันนี้
โทรด่วนเลยดินี่ค่ะพี่น้องรับผู้ชายโทรด่วน
สายด่วนสายด่วนค่ะ
คือเขาคือไม่ให้สัมภาษณ์เสียงแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่
เอาแค่แนวทางมาก็พอ
ไม่งั้นเขาจะไม่ได้ออกมา
โอ
อืม
ค่ะเขาจะไม่ได้ออกมาให้เรา
้ ครับผม
เพราะว่ามันบ่แม่นของแกเลขน่ะนะมันเป็นของผู้อื่น
อืม
ครับ
ขันเพิ่นเอาขันเสียงเพิ่นน่ะเขาจำได้นะเพิ่นสิเฮาสิบ่ได้เลขนำเพิ่นนะ
แต่ล่างคือ51ที่เน้นเลยใช่ไหมเบิกทรัพย์
อุ้ยจะแม่นตรงกันเบิกทรัพย์ไปอักเอาไว้แต่เมื่อวานแล้ว
51
แม่นเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง
พาด เห็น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 
541ล่าง51
จะไปตู้ทองใส่ซะบ่ดิฮะ
แคนแคน โอ้ไปขายทองยืมทองแน่พี่น้อง
ขอบคุณเบิกทรัพย์หลายๆเด้
2 บาทเลยนะ
จ้าขอบคุณครับ
อเขาสิได้ไปจำท้องแล้วพี่น้อง
โว้ย
เบิกทรัพย์ฟ้าวกันเด้อฟ้าวไปซื้อกันเด้อ
ฮะ เออไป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 
มันก็ได้พร้อมพี่น้องนี่ล่ะไปไปไป
เป็นแนวทาง